ร่วมแบ่งปันความรู้โดย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการ Admissions Gang
Admissions Gang เราจะมาอัปเดตทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการการศึกษาครับ
ใครมีคำถามใครมีปัญหาเรามีคำตอบให้น้องๆเสมอ
มุ่งสู่คณะในฝันไปกับรายการ Admissions Gang นะครับ
ในช่วงแรกนะคะ อยู่กับนัตตี้ธนานันท์คนเดิมเพิ่มเติมคือความสวยค่ะ
วีระวีโรจน์ครับสั้นๆง่ายๆแค่นี้ก็พอแล้วครับ
<laughs>
อ่ะช่วงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอยากแสดงความยินดี
เออ ค่ะ
กับน้องๆ @59 ทั้งหมดเลยเพราะว่า
ใช่แล้ว
ผ่านพ้นแล้วกับการสอบคัดเลือกเพื่อเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะฮะก็ประสบความสำเร็จกันไป
เย
ยินดีด้วยนะค้รับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆ คนไหนที่พลาดโอกาสไปก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่ายังมีอีกหลากหลายสถาบันหลากหลายมหาวิทยาลัยนะคะที่ยังเปิดรับอยู่
ใช่ ครับ
น้องๆ ก็สามารถไปทำตามความฝันได้เหมือนกันค่ะ
ถูกต้องแล้วครับผมเส้นทางสู่เป้าหมายของเราเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่ถอดใจระหว่างทางยังมีความพยายามอยู่ไปถึงฝั่งกันทุกคนแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ และแน่นอนนะคะ เหมือนเช่นเคยในรายการของเราในวันนี้ค่ะ ช่วงที่ 2 นะคะ
ครับ
เราจะไปทำความรู้จักน้องมุกตัวแทน
อืม
AdGang60 ไปดูกันค่ะว่าสิ่งที่น้องมุกฝันไว้
ครับ
สิ่งที่น้องมุกอยากเป็นจะเรียบง่ายสวยหรูหรือว่ามีอุปสรรคมากมายแค่ไหน ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
อ๋อ รวมไปถึงนะฮะน้องๆคนไหนที่ส่งคำถามเกี่ยวกับการ admission เข้ามานะทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Official Line เลยวันนี้มีการตอบคำถามคลายข้อสงสัยกันเหมือนเดิมติดตามได้ท้ายรายการนะครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงข่าวที่แบบสะเทือนวงการการศึกษามาก
เรื่องงูที่พุ่งขึ้นมาจากโถส้วมถูกต้อง
โอ้โหเรื่องนี้เลยค่ะ คือแชร์กันใน Facebook เยอะมากจริงคือนัตตี้แบบอุ้ยตายแล้วงูอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อโทษ
เดี๋ยว ไม่ใช่ เดี๋ ยว ไม่ใช่เรื่องนี้ เรื่องไหน
โอเคค่ะ ก็เขาบอกว่ามีการเสนอนะคะ ให้ลดระบบการสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน
ถูกต้องแล้วนะครับผมจากการเสวนาของสำนักงานเลขาธิการการศึกษาแห่งประเทศไทยเขาก็ออกมาบอกว่าการที่ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเนี่ยมีความคาดหวังอยากจะเข้าเรียนเข้าศึกษาในสถาบันหนึ่งมากๆเนี่ยแต่ว่าความสามารถบางครั้งมันไม่ถึงก็เกิดการปลอมแปลงเอกสารเพื่อให้ได้เข้าเรียนขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างเช่นที่ผ่านมานะคะก็มีนักเรียนค่ะพี่วีปลอมใบคะแนนนะคะที่เขาใช้ทดสอบว่าระดับความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษา
ครับ อืม อือหือ ครับผม
หรือว่า CU Tape ที่เขาใช้รับตรงของจุฬานั่นเองนะคะเขาก็ปลอมมา
อ๋อ ครับ
ดังนั้นเขาก็เลยมีความคิดว่าเอ้ยการสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันพัฒนาระบบการศึกษาไม่ได้
อือหือ ครับผม
ดังนั้นนะคะเขาก็เลยถ้างั้นไม่ต้องสอบแล้ว
อ่าฮะ
ก็คือใครอยากมาเรียนก็มา ถ้าเรียนไม่ได้ก็คือออกไป
จากที่ตี้บอกมานี้เนี่ยก็เกิดมุมมองที่แตกต่างกันสองฝั่ง
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งบอกว่า มันจะทำให้เกิดการสูญเปล่า เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าเวลามาเรียนแล้วเสียเวลาปีหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ละ
อืม
เสีย1ปีไปฟรีๆต้องไปหาคณะใหม่นึกออกไหม
จริง
แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าสถาบันนี้เนี่ยก็จะได้นักศึกษาที่มีใจอยากจะเรียนจริงๆ แล้วก็มีความสามารถมากจริงๆ
อืม เออก็จริงนะอันนี้ก็จริงอีก
นะฮะลำดับต่อไปเนี่ยสรุปแล้วการศึกษาของเราจะเป็นยังไงต่อติดตามได้ในรายการ Admission Gang ถ้ามีข่าวอัปเดตกันก็รอดูกันได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเรานำค่ายดีๆมาฝากกันแล้วค่ะกับนี่เลยค่ะค่าย Junior Programmer Camp นั่นเองนะคะครั้งที่ 12 กันแล้ว
ครับ ค่ายนี้จะเป็นยังไงนะครับไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ Junior Programmer Camp ครั้งที่ 12 นะครับ จัดโดยสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีน้องๆที่สงสัยว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยเรียนยังไง โปรแกรมเขาเขียนอะไรกันทำไมต้องมีโปรแกรมเมอร์ และทำยังไงน้องๆถึงจะเป็นโปรแกรมเมอร์กันได้ วิทยาการคอมพิวเตอร์คืออะไร Junior Programmer Camp ครับผมจะช่วยน้องๆเนี่ยตอบคำถามเหล่านี้กันได้ และก็สานฝันให้กับน้องๆให้ไปถึงฝั่งฝัน ในค่ายนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายให้ได้กระชับมิตรรู้จักเพื่อนๆกันนะครับผมได้รู้ว่าพี่ๆวิทยาการคอมพิวเตอร์หรือว่า computer science เนี่ยเขาเรียนกันยังไง เรียนยากไหม มีแรงบันดาลใจต่างๆ จากวิทยากรมาฝากน้องๆกันครับ แล้วก็ยังมีการเวิร์กช็อปให้น้องเนี่ยได้ลองเขียนโปรแกรมที่ได้รับจากการสอนจากรุ่นพี่ โดยค่ายนี้จะมีกิจกรรมจัดขึ้นวันที่ 16-19 กรกฎาคม 2519 ค่ายนี้มีการค้างคืนด้วยนะครับ สมัครกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 มิถุนายน 2559 รับเพียงแค่ 80 คนเท่านั้น จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับน้องๆที่สนใจ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ jpc12.sit.kmutt.ac.th ครับ หรือว่า Facebook ก็ได้ search เลย JPC KMUTT ครับ
น่าสนใจมากค่ะพี่หวีคะสำหรับน้องคนไหนนะคะที่ยังค้นหาตัวตนไม่เจอนะคะจะได้รู้ว่าเอ๊ะสิ่งนี้สิ่งที่เราค้นหาหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นตัวตนของเราจริงๆหรือเปล่า
ถูกไหม ครับ อ่ะฮะ ใช่แล้วล่ะครับ
มันดีมากเลยค่ะมันดีมากจริงๆนะคะเอาละค่ะสำหรับน้องที่รอคอยข่าวสารรับตรงนะคะมาแล้วละค่ะและในครั้งนี้นะคะมีมาฝากเลยค่ะสำหรับเด็กทั้งปี59แล้วก็ปี60
ครับผม จะมีสถาบันไหนบ้างติดตามกันเลยครับ รับตรง 59 มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติคณะด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพครับ ใช้คะแนน O-NET GAT PAT 2 และก็มีการสอบสัมภาษณ์กันด้วย รับสมัครตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 22 มิถุนายน 2559 ไม่ระบุจำนวนรับสมัครครับ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์รอบที่ 3 สอบสัมภาษณ์อย่างเดียว เปิดรับสมัครวันที่ 26 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2559 จำนวนรับ 495 คนค่ะ
รับตรง 60 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะการแพทย์แผนไทย โครงการทายาทแพทย์แผนไทยนะครับ ใช้คะแนน GPAX ที่ต้องไม่ต่ำกว่า 3.25 มีการสอบสัมภาษณ์ด้วยนะครับผม รับสมัครตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคม ถึง 23 กันยายน 2559 จำนวนรับสมัคร 20 คนครับ
รับตรง 60 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โครงการมอ.ภูเก็ต มุ่งมั่นตั้งใจดี GPAX ไม่ต่ำกว่ากำหนดของแต่ละสาขาวิชาและสอบสัมภาษณ์ เปิดรับสมัครวันที่ 17 พฤษภาคม ถึง 23 กันยายน 2559 จำนวนรับ 510 คนค่ะ น้องๆ สามารถเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติหรือว่าเกณฑ์การรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ TruePlookpanya นะคะ แล้วก็แฟนเพจ
ครับ
facebook.com/admissionsbyTruePlookpanya ค่ะ
ฝากติดตามข่าวสารแบบรวดเร็วทันใจนะฮะข่าวของ 60 เนี่ย ติดตามได้เลยครับผมที่
Yeah
Official Line ของเรา @admissions2 อย่าลืมนะครับ พิมพ์อักษร at ด้วย
และสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามน้องมุกนะคะไปเรียนรู้อาชีพหมอที่หูยเขาใฝ่ฝันเหลือเกินว่าฉันอยากจะเป็นหมอเหลือเกิน
ครับ
แต่ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ อย่างที่นตี้ธัญนันท์คนสวยบอกนะครับผมว่าในช่วงนี้เนี่ย เราจะตามน้องมุกAdGang60ของเราเนี่ยไปดูกันว่าชีวิตของการเป็นแพทย์เนี่ยมันเป็นยังไง
ธรรมดามากเลยค่ะ ปกติก็สวยเป็นประจำวันอยู่แล้วนะคะ
พูดถึงมุกสลุกพูดถึงมุกสลุก
หมายถึงน้องมุกไง น้องมุกเขาก็สวยเหมือนกันสวยไม่แพ้พี่นัตตี้เลยนะคะ
เออ ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูน้องมุกกันดีกว่านะคะ กับความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นคุณหมอเนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อเขาต้องไปพบกับสถานที่ทำงานจริง
ครับ อ่ะ
และแรงกดดันที่อาจารย์หมอต้องเผชิญ
ครับผมติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ มุกนะคะ ตัวแทน AdGang60 วันนี้มุกมาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี วันนี้มุกจะมาทำอะไรกันตามเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ในคณะแพทย์นะคะจุดเริ่มต้นที่อาจารย์อยากจะเข้ามาเรียนแพทย์อะค่ะคืออะไรคะ
ตอนแรกๆก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันนะคะจริงๆเด็กจริงๆอยากเรียนอักษรศาสตร์นะคะแต่พอไปๆมาๆพอตอนประมาณสักม.4
ค่ะ
ก็คุณยายก็ไม่ค่อยสบายแล้วก็ต้องพาคุณยายไปหาหมอแล้วตอนนั้นคุณยายอาการหนักก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทำอะไรให้คุณยายไม่ได้เลยเราช่วยอะไรคุณยายไม่ได้ก็เลยถ้าเราได้เรียนอะไรที่มันมีประโยชน์แล้วก็ช่วยคนได้นะคะก็เลยในที่สุดก็เลยเลือกเรียนหมอค่ะ
ค่ะแล้วพอได้เข้ามาเรียนจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยหนักกว่าที่คิดค่ะหนักกว่าที่คิดเยอะตอนแรกก็นึกว่าโอ้โฮ
ค่ะ
entrance ที่มันที่สุดของชีวิตแล้วหลังจากนั้นก็สบายแล้วเรียนไปเรื่อยๆปรากฏไม่ใช่นะคะก็ปรากฏว่าต้องมีสอบมากมายเรียนก็เรียนหนักอยู่
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนเฉพาะทางด้านสูตินรีเวชคะอยากรู้อะ
อันนี้ตอนเรียนใหม่ๆก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันค่ะว่าจะเป็นอะไรดีก็พอขึ้นม ปี 4 นะคะเรียนปี
ปีสี่
4 เรียนปี 4 เขาก็ขึ้นสูติศาสตร์นรีเวชวิทยานะคะ ตอนนั้นก็เหมือนคนอื่นทั่วๆไปก็คือพอได้ช่วยทำคลอดนะคะ ก็รู้สึกว่า รู้สึกดีที่ได้ทำคลอดเห็นเด็กออกมานะคะ
น่ารัก
แล้วก็เหมือนเราได้ช่วยให้ชีวิตใหม่เกิดขึ้นมาให้โลกนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเรียนสูติศาสตร์น่าจะน่าสนใจนะ
แล้วก็อยากจะรู้ว่าในวันหนึ่งอะค่ะที่อาจารย์ทำงานด้วยแล้วก็สอนด้วยอะค่ะมีเวลาให้กับตัวเองบ้างไหมคะ
ก็ต้องแบ่งเวลาค่ะ จริงๆคนจะเรียนหมอเนี่ยจริงๆต้องแบ่งเวลาตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ตอนเอ็นแล้วใช่ไหมคะตอนสอบแล้วก็ต้องแบ่งเวลาท่องหนังสือให้ดีพอไปเป็นนักศึกษาแพทย์นะคะก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราหมดแต่เรียนอย่างเดียวบางทีชีวิตเราก็จะไม่ได้มีแง่มุมอื่นๆของชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีนะคะเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาเยอะในการท่องหนังสือนะคะแล้วพอมาเป็นหมอจริงๆแล้วโดยเฉพาะหมอสูเนี่ยจะยุ่งมากๆนะคะมันมีโอกาสโดนตามได้ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการเวลาที่ดีแบ่งเวลาให้กับตัวเองแบ่งเวลาให้กับครอบครัวแล้วก็งานด้านอื่นๆอีก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อาจารย์มีเทคนิคการเรียนยังไงให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้คะ
ยืนยันว่าแบ่งเวลาสำคัญที่สุดค่ะแบ่งเวลาสำคัญที่สุดเราต้องบริหารเวลาของเราเองให้ได้ต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะคะอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นนักเรียนอยู่หรือเป็นนักศึกษาอยู่ก็ต้องวางแผนล่วงหน้าเลยว่าเดี๋ยวเขาจะมีการประเมินผลตรงไหนสอบตรงไหนก็ต้องแบ่งเวลาดูตรงนั้นให้เรียบ
ค่ะ
ให้ครบถ้วน
ค่ะ
นะคะแล้วก็พอจบแล้วจริงๆก็ยังมีสอบอะไรอีกเยอะแยะมากมายตอนเรียนเฉพาะทางก็มีสอบอีกอะไรอีกก็ต้องมีการแบ่งเวลาให้ดี
ก็อยากจะถามอาจารย์ว่าด้านการเรียนเฉพาะทางของสูตินรีเวชเนี่ยค่ะแบ่งเป็นกี่สาขาคะมีอะไรบ้างแล้วเรียนยังไงเรียนกี่ปีอะค่ะ
ค่ะก็สูตินรีเวชชื่อมันจะบอกคร่าวๆว่าเป็นสูติศาสตร์กับนรีเวชวิทยานะคะเพราะฉะนั้นสูติศาสตร์ก็จะเน้นทางเรื่องของการดูแลมารดาแล้วก็ทารกในครรภ์ก็คือตั้งแต่ปฏิสนธิไปจนถึงคลอดแล้วก็ยาวไปจนถึงหลังคลอดเลยอันนั้นจะเป็นด้านสูติศาสตร์นะคะส่วนนรีเวชวิทยาเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็จะมีแบ่งออกเป็นสาขาย่อยหลายสาขานะคะหลักๆก็จะมีทางด้านมะเร็งนะคะก็จะเป็นมะเร็งทางอวัยวะสืบพันธุ์สตรีทั้งหลายมะเร็งปากมดลูกมะเร็งรังไข่มะเร็งมดลูกนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านของเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะคะอันนี้ก็คือทำให้
ค่ะ
ช่วยคนที่มีบุตรยากนะคะหรือว่าช่วยคุมกำเนิดคนที่มีลูกมากเกินไปทำยังไงจะมีน้อยลงหรือว่าจะไม่มีลูกได้
อ๋อ ค่ะแล้วอาจารย์ทำงานเยอะขนาดนี้แล้วก็ยังต้องสอนอีกจะมีวันหยุดไหมคะ
มีค่ะมีถ้าไม่หยุดเลยสงสัยเดี๋ยวชีวิตจะเหี่ยวเฉานะคะเพราะฉะนั้นจริงๆ ตามปกติก็ลาได้10วันนะคะ10วันต่อปีนะคะแล้วจริงๆก็อย่างที่ว่าค่ะเราสามารถบริหารเวลาของเราเองได้นะคะจริงๆเสาร์อาทิตย์จริงๆก็ยังมีอยู่ก็อันนี้แล้วแต่คนแล้วค่ะบางคนก็จะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ทำคลอดกระตรวจภายในต่อไปตลอดทุก7วันนะคะหรือบางคนจริงๆอาจจะอยากทำงาน5วันแล้วมีวัน
ต่อปี
สำหรับครอบครัวบ้างแล้วก็เพราะว่าถ้าโดนทำคลอดตามไปทำคลอดเรื่องอะไรค่อยตามไปอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการจัดสรรเวลาส่วนตัวนะคะ
อ๋อ แล้วถ้าอาจารย์ได้หยุดอาจารย์ชอบไปเที่ยวไหนคะไปทำอะไรบ้าง
ก็อาจจะชอบเที่ยวนะคะก็ชอบท่องเที่ยวแล้วก็ถ้าเวลาสั้นๆก็ดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสืออันนี้แล้วแต่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรเหรอคะ
อันนี้คือเครื่องอัลตราซาวด์ค่ะก็เอาไว้จริงๆดูได้หลายอย่างนะคะก็คือถ้าตั้งครรภ์เนี่ยก็สามารถจะดู ตรวจทางหน้าท้องแล้วก็ดูเรื่องเด็กทารกในครรภ์ได้ว่าทารกมีความผิดปกติไหมมีกี่คนน้ำคร่ำผิดปกติไหมนะคะแล้วก็มีหัวตรวจสำหรับการ ช่วยในการตรวจภายในก็คืออุลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะคะเพราะฉะนั้นการใส่เครื่องมือเข้าไปในช่องคลอดก็จะไปอุลตราซาวด์เห็นมดลูกเห็นรังไข่ได้ชัดเจนขึ้นนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นเตียงตรวจภายในนะคะเพราะฉะนั้นของที่รามาธิบดีก็คือเวลาตรวจภายในแล้วเกิดมีความผิดปกติที่เราสงสัยเนี่ยเราก็จะสามารถจะตรวจอุลตราซาวด์ที่ข้างเตียงได้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วขวดนั้นคือขวดอะไร
อ๋ออันนี้เป็นเยลค่ะเยลลี่สำหรับคือเนื่องจากอุลตราซาวด์จะใช้เนี่ยมันจะต้องเป็นคลื่นเสียงความถี่สูงมันต้องมีตัวผ่านสัญญาณเสียงให้ได้ดีๆเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยถ้าจะสมมติว่าจะอุลตราซาวด์ทางหน้าท้องก็ต้องใส่เจลลี่ไว้ที่หน้าท้องเยอะๆเพื่อเวลาเอาหัวตรวจเนี่ยนะคะไปวางบนหน้าท้องคนไข้มันก็จะได้ สัญญาณมันก็จะได้ผ่านเข้าไปดูได้ลึกๆได้ชัดเจนนะคะ
ค่ะอยากทราบเรื่องราวความประทับใจตั้งแต่เรียนแพทย์มาจนมาถึงการทำงานนะคะ
เป็นหมอก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันก็มี success story ของมันเองในเรื่องของเวลาเรารักษาคนไข้แล้วหายหรืออาการดีขึ้นทีมันก็เป็น feedback ที่ดีๆให้เรารู้สึกดีต่อไปได้หรืออย่างถ้าทำคลอดอย่างเงี้ยค่ะเด็กออกมาแข็งแรงดีพ่อแม่ยิ้มเด็กออกมาแข็งแรงน่ารักอันนี้เราเป็นความชื่นใจของเราแล้วนะคะอย่างตอนนี้จะเน้นไปทางรักษาด้านมะเร็งมากกว่าถ้าคนไหนรักษาแล้วหายอาการดีขึ้นเราก็รู้สึกดี
แล้วเวลาทำงานอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเคสเคสหนึ่งก็คือการที่คนไข้เขากลัวในเรื่องการตรวจภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีคำพูดยังไงให้พูดกับเขาไม่ให้กลัวในการตรวจบ้างไหมคะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็ต้องคุยกับเขาว่ามันจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องตรวจนะคะอย่างบางกรณีที่มันไม่จำเป็นจะต้องตรวจแล้วมันมีวิธีอื่นที่จะตรวจได้เราก็จะพยายามเสนอวิธีนั้นให้เขาค่อยๆอธิบายไปแล้วก็ยืนยันว่าจะเอาเครื่องมือตัวเล็กที่สุดตรวจอย่างเบาที่สุดนะคะแล้วก็ยืนยันไปว่าไม่เคยมีคนไข้คนไหนเป็นอะไรไปจากการตรวจภายในนะคะ
อืม อ๋อ
ก็อย่างมากก็จะเจ็บนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็ทุกอย่างก็จะผ่านไป
เวลาอาจารย์เหนื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอะไรคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดคะ
ก็จริงๆตอนนี้มีหลายบทบาทนะคะก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้ถ้าคนไข้ อาการดีขึ้นคนไข้หายอย่างเงี้ยเราก็เป็นการทำให้เรารู้สึกดีใจนะคะหรือว่าเสียง ชื่นชมจากคนไข้ก็เป็นกำลังใจของเรา แล้วก็ตอนนี้ก็มีบทบาทในการสอนนักศึกษาแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นรุ่นหนึ่งจบออกไปได้ แล้วก็เป็นหมอที่ดีกลับมานานๆเจอศิษย์เก่าที่จบไปแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จหรือว่าได้ดิบได้ดีไป เราก็รู้สึกดีใจ แล้วก็เป็นกำลังใจดีๆที่ให้ทำทุกอย่างต่อไป
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้อาจารย์ฝากถึง น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่ตอนนี้ที่กำลังอยากจะสอบหมอค่ะอยากให้ฝากอะไรถึง พวกเราค่ะ
ค่ะ ก่อนฝากก็ขอขู่ไว้ก่อนนะคะ ว่าจริงๆเรียนหมอเนี่ยมันเหนื่อยมันหนักนะคะ แล้วก็จริงๆมันไม่ใช่แค่6 ปี เดี๋ยวนี้ต่อก็ต้องต่อเฉพาะทางอีก เพราะฉะนั้นการเรียนหนักๆการสอบหนักๆมันมีตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองชัดๆนะคะว่าจริงๆชอบหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชอบจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหนเราก็จะสนุกกับมัน เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนัก แต่ถ้าไม่ชอบจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาว่า อาจจะไปหาวิธีอื่นที่ดีกับเรามากกว่านี้อาจจะดีกว่านะคะเนาะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะกับการเรียนรู้ของน้องมุกในวันนี
ค้รับผมเชื่อว่าน้องมุกเนี่ยก็คงจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆไปว่าอาชีพในฝันของเขาเนี่ยอย่างหมอเนี่ยจะเหมาะกับตัวเขาหรือเปล่าเพื่อว่าน้องเนี่ยจะตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นในอนาคตว่าจะไปเปลี่ยนคณะอะไรยังไงไหมอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะและต้องขอขอบคุณอาจารย์หมอนะคะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอาบอรุณเลิศขจรสุขภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับน้องในวันนี้ค่ะ
ครับ รวมไปถึงขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับผมกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลกันด้วยที่เปิดประสบการณ์ให้น้องมุกเนี่ยได้เข้าไปรู้เลยว่าแพทย์เนี่ยจริงๆแล้วเขาทำงานยังไงกันบ้างนะครับ
และพี่นัตตี้ว่าการที่น้องมุกได้ไปเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะนอกจากจะเป็นประโยชน์กับน้องมุกแล้วเนี่ยยังเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยสำหรับคนที่สนใจที่จะเรียนแพทย์หรือว่าอยากจะเป็นหมอจะได้รู้นะคะว่าคนที่เขาเรียนหมอจริงๆเนี่ยเขาจะต้องเรียนกันยังไง
ใช่ อืม ครับ
ทำงานกันยังไงจากปากคนที่เขาเคยเป็นหมอมาแล้วเคยสอนมาแล้วแล้วก็เคยเรียนมาแล้วนั่นเอง
ใช่แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เราขอพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับพี่วีพี่เนตตี้เนี่ยเตรียมไว้แล้วกับคำตอบที่จะมาตอบน้องๆในช่วงหน้าครับผมสักครู่เดียวครับ
ค่ะ สำหรับช่วงนี้ค่ะเราจะเปิดโอกาสให้น้องๆที่มีคำถามข้อข้องใจเกี่ยวกับการสอบ
ครับ
Admissions ถามมาได้นะคะที่แฟนเพจ Facebook ของเรา facebook.com/admissionsbyTruePlookpanya ค่ะ
หรือเอาง่ายๆนะฮะถามเราได้ใน device ของน้องๆเลยกับ @admissions2 พิมพ์มาปุ๊บเราจะหาคำตอบทันทีครับผมแล้วก็มารอตอบกันในรายการนี่แหละครับ
และสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้หยิบยกคำถามของน้องๆมาค่ะกับคำถามที่ว่า
ว่า
พี่วีคะ
ครับผมโสดครับ
รัก <laughs>
อะไรฮะ
กำลังจะถามเลยมีแฟนหรือยังคะ
โสดครับโสดครับ
โสดเหรอคะ
คำถามที่น้องถามดีกว่า
จีบได้ไหมคะ
<laughs> กลับมาที่เรื่องคำถามครับ
ลองเลย โอเคน้องๆถามเข้ามาว่ารับตรงและโควต้าเหมือนกันหรือว่าต่างกันยังไงไหมคะ
ก็รับตรงกับโควต้าเนี่ยมันจะเหมือนกันตรงที่เป็นการเปิดรับของมหาวิทยาลัยหรือว่าคณะโดยตรงของเขาเอง
อืม ค่ะ
นะฮะแต่แตกต่างกันที่เงื่อนไขต่างๆนะฮะในชื่อเรียกเนี่ยก็เรียกง่ายๆไม่มีอะไรมากยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รับตรงภาคปกติจ
อืม อืม
ุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรับตรงทั่วไป
อืม
อะไรประมาณนี้
ส่วนโควต้านะคะจะมีเงื่อนไขหรือว่าคุณสมบัติพิเศษค่ะเช่นโควต้าภูมิลำเนาความสามารถพิเศษค่ายสอวนอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าโควต้ากับรับตรงเนี่ยเขามีเงื่อนไขในการรับสมัครแบบเดียวกันเขาก็เลยเรียกรวมกันไปเลยค่ะว่ารับตรง
ครับ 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 ซึ่งข่าวรับตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อมหาวิทยาลัยชื่อโครงการหรือว่าเกณฑ์การรับสมัครเนี่ยเรามีบอกให้ทั้งในเว็บไซต์
Yeah
Facebook Official Line อะไรต่างๆนะฮะไงติดตามไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งคำถามค่ะมีน้องๆถามเข้ามาว่ารับตรง 60 คือของม.6 ปีนี้ใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะ
ถ้าน้องๆเป็นนักเรียนม.6
อ่ะ
ปีการศึกษาเนี่ยสำหรับน้องๆอาจจะเป็น 59 แต่น้องๆสอบเข้า
อ่ะ อ่ะ
มหาวิทยาลัยในปี 60 ถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแกดแพดหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในปี 60 เพื่อการรับน้องๆเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ
น้องๆจะถูกเรียกว่า 60แต่ถ้าเป็น O-NET O-NET คือการสอบวัดความรู้ของน้องๆวัดระดับมัธยมศึกษาปีที่
อืม
6 มันคือน้องๆเนี่ยสอบ O-NET 59 ครับ
นี่ก็หวังว่าคงจะได้ความรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับคำถามที่น้องๆสงสัยกันเนาะอ่ะงั้นเรามาปิดท้ายคำถามวันนี้ค่ะกับคำถามที่น้องๆนะคะได้ส่งเข้ามาทางเว็บไซต์ของเราเราเลยเอามาถามน้องๆหรือว่าเอามาแนะนำให้น้องๆคนอื่นได้รู้กันด้วยนะคะกับคำถามที่ว่าจะมีข้อสอบของปีที่แล้วออกบ้างไหมคะพี่วี
ครับ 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 ข้อสอบเก่าใช่ไหมไม่ยากครับผมเรามีให้ดาวน์โหลดกลับบ้านไปทำนะครับผมหรือว่าน้องๆเนี่ยถนัดแบบออนไลน์
ค่ะ
ก็สามารถคลิกเข้าไปทำแบบออนไลน์กันได้มีทุกระดับชั้นทุกระดับขั้นนะฮะรวมไปถึงมีเฉลยให้มีการวัดประเมินผลให้และมีการประเมินผลผ่านทางสถิติให้ด้วย
ใช่แล้ว
คลิกเลยครับผม www.trueplookpanya.com/examination ครับ
และนี่ก็คือเหล่าคำถามข้อข้องใจของน้องๆนะคะที่เราหยิบยกมาพูดถึงในวันนี้ค่ะซึ่งถ้าใครยังมีข้อสงสัยนะคะก็สามารถถามเข้ามาได้ทางแฟนเพจ facebook.com/admissionsbytrueplookpanya และแน่นอนค่ะ LINE นะคะ Official Admissions True ค่ะอย่าลืมเติม แอดหน้า Admissions True ด้วยนะคะ
ครับผมแต่เรายังไม่ไปไหนนะฮะเพราะว่าพี่วีพี่นัตตี้เนี่ยยังมีเคล็ดลับการอ่านหนังสือสำหรับน้องม.6
ค่ะ
มาฝากกันอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือเทคนิค SOAR ของ Shepherd JJ นั่นเองนะคะซึ่งจะทำให้เราเนี่ยจดจำเนื้อหาหนังสือได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ครับ เริ่มต้นที่ตัว S นะฮะย่อมาจาก Survey Survey คือการสำรวจถูกไหม
ค่ะ
ก่อนเราจะอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าวิชาชีววิทยาเล่มนี้เราเปิดดูก่อนว่าสารบัญคำนาม เนื้อเรื่องต่างๆมันมีอะไรบ้างดูคร่าวๆย้อนกลับไปดูเบื้องข้างท้ายนะก็จะมีบทสรุปของแต่ละบทอยู่
อืม อืม
พอเราอ่านเรา survey เราสำรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้เราอ่านแล้วจะได้อะไรนะครับ
ต่อมาค่ะคือ O หรือว่า organize นั่นเองนะคะนั่นก็คือเรียบเรียงสิ่งที่เราได้จดมาหรือว่าเรียบเรียงเนื้อหานั่นเองนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้จับประเด็นสำคัญแล้วก็ประเด็นรองได้
ครับ ครับ
แล้วเวลาที่เราอ่านนะคะจะได้ทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นค่ะและเราสามารถนำเอาไอ้ประเด็นหลักเนี้ยแหละ เข้าไปในห้องสอบได้
เอาจดเข้าไปหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะ มันจะอยู่ในนี้ memory
โอเค โอเค และ A นะครับย่อมาจาก anticipate ครับผมคือการวัดความรู้ของเรานี่แหละ หรือการทดสอบ
ค่ะ
ลองหลังจากอ่านหนังสือเสร็จแล้วเนี่ยมาทำโจทย์ดู
อืม
ดูเพื่ออะไรดูเพื่อให้เรารู้ว่าเราเนี่ยบกพร่องส่วนไหนไปของเนื้อหา จะได้กลับมาแก้ไขนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะคะ คือ R หรือว่า Recite and Review นั่นเองนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยต้องท่องจำเนื้อหานั้นได้นะคะ
ครับ
แล้วก็เราสามารถจับประเด็นหลักได้ ซึ่งจะทำให้เรานะคะจำเนื้อหาได้ดีขึ้นค่ะ และนอกจากนี้เราต้องหมั่นที่จะอ่านหนังสือทำแบบฝึกหัดบ่อยๆด้วยนะคะเราจะได้มีความคุ้นเคยกับมันและสามารถทำมันได้ผ่านมันไปได้
ครับ
Fighting
สำหรับข้อมูลดีๆวันนี้นะครับร่วมแบ่งปันความรู้โดยยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลเพื่อนทุกลมหายใจ
และ CP เบจิชีวิตดี มีได้ทุกวัน
ฝากการติดตามของเราด้วยนะครับผมกับแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook Admissions by TruePlookpanya ทิ้งข้อความไว้ทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวเราหาคำตอบมาให้นะครับหรือว่าจะในเว็บไซต์ของเราก็ได้ www.trueplookpanya.com
และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel นะคะ TruePlookpanya Channel ค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมกับรายการ Admission Gang สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ